ชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า วันนี้ฉันอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านมาท่องเที่ยวที่ชุมชนตำบลบ้านแหลม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นชุมชนที่มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยร้อยปี และเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำสุพรรณ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่สำคัญในประวัติศาสตร์ และเป็นเส้นทางเสด็จประพาสต้นครั้งแรกในรัชกาลที่ห้า แม้แต่ท่านสุนทรภู่กวีเอกของโลก ยังได้นำเรื่องราวในชุมชนของฉัน ไปแต่งลงในนิราศสุพรรณด้วยจ้า ในชุมชนของฉันมีบ้านพักโฮมสเตย์ทรงไทยที่มีอายุกว่าร้อยร้อยปี และอยู่ติดกับริมแม่น้ำสุพรรณ ท่านจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยวิถีชุมชน อาทิเช่น การตำน้ำพริกสูตรสมุนไพรโบราณของแม่โสภา การเรียนรู้ขนมไทยขนมทองพับ ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับขนมทองม้วน หรือจะเป็นการทำธูปกำยานที่มีหลากหลายสี ท่านสามารถนำสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะจ๊ะ ฉันจึงอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกท่านมาท่องเที่ยวที่ชุมชนของฉัน ในรูปแบบ Staycation by บ้านแหลมสุพรรณบุรี CBT เป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบสะดวก สะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน และมีมุมชิลๆ นั่งส่วนตัวส่วนตัวสบายสบาย และที่สำคัญไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยจ้า ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยว รับรองเลยว่ามาแล้วรัก ถ้าได้พักรักหมดใจเลยจ้า